ตอนนี้ลูกชิ้นกุ้งเห็ดชิตาเกะกำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่ค่ะ ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะเปิดตัวลูกชิ้นกุ้งเห็ดชิตาเกะในงานอ้ำอ้ำคือวันที่ 5 เป็นที่แรก จากที่คุยกับเชฟอะตอนนี้ลูกชิ้นกุ้งเห็ดชิตาเกะเกิดปัญหาอยู่ก็คืออาจจะทำให้ลูกชิ้นที่ผลิตออกมาได้ไม่มากพอ เดี๋ยวเราให้เชฟอธิบายกันค่ะว่าลูกชิ้นเห็ดชิตาเกะเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากฝั่งเชฟแล้วกันว่าตอนนี้มัน manpower เราไม่พอ เพราะว่าตอนนี้เรามีออกหลายบูธแล้วก็มี product ที่เราทำอยู่ปกติแล้วก็มีตัว original แล้วก็ไข่กุ้ง แล้วก็มีทอด พอเราเพิ่ม product ขึ้นมา manpower อาจจะแบ่งไปได้บางส่วนกำลังผลิตอาจจะยังไม่เต็มที่อาจจะไม่ได้ตามที่คุณแตง forecast ไว้ขาย แต่ว่า confirm ว่าออกไปขายทันแน่นอนแต่ขายอาจจะได้ไม่เยอะ
ได้จำกัด
ใช่ครับ
ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เราออกหลายบูธชนกันเยอะมากๆเลย เลยทำให้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะจำกัดจำนวนการขายลูกชิ้นกุ้งเห็ดชิทาเกะบูธละ 50 ถ้วยต่อวันต่อบูธใครที่อยากลองชิมลูกชิ้นกุ้งสูตรใหม่ของเรานะคะ ลูกชิ้นกุ้งสูตรเห็ดชิทาเกะนะคะ เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ว่าตอนนี้เราเปิดบูธที่ไหนบ้างใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ ถ้าใครชิมแล้วนะคะ อยากให้เราปรับปรุงตรงไหนหรือว่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรเราอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ